หล่าเอ้ย บ่เป็นหยังเด้ออีหล่าอย่าสิมาซ่าคนต้อยต่ำ อ้ายสิไปตามกรรมสาดเสือคนต้อยต่ำดอกทางตระกูล แนวว่าทางอ้ายมันบ่มีเงินล้านเฮือนซานหลังบ่ใหญ่เนาะ อ้ายเฮ็ดไร่สวนพอสืบมื้อบ่รวยแบงก์ดอกค่าสูง อ้ายจั่งสิขอให้นางมาดมุ่งอนาคตยังสดใสเด้อนางเด้อ ให้อีหล่ารวยสินทรัพย์นับเงินจนว่าเหลือใช้ แต่ทางอ้ายเต็มใจบ่ขัดข้องแม่นมัวหมองก็สิอดอยู่ แนวว่าบุญบ่ควรคู่น้องแม่นหมองเศร้าก็สร้างตามนาง หล่า อ้ายบ่ได้คิดหวงห้ามญ้อนว่าฮักนางหลายเดะ แม่นสิเสียดายท่อชีวีอ้ายก็บ่มีทางขวางกัน อีหล่ากับเขาเหมาะสมกันแล้วล่ะ ผู้เพิ่นคองท่าอีหล่าอยู่ แนวว่าผู้ผู้เพิ่นรวยล้นมีเงินใช้ให้จ่ายเกิน อีหล่าไปอยู่กับเพิ่นแล้วก็คือสิสบายดีอยู่ดอก แม่นคิดฮอดจั่งใดก็สิอดเอานาง
บ่เป็นหยังดอก ให้บอกกับอ้ายโลดสาว มันเจ็บกะสิอดเอา มันเหงากะสิทำใจ